ก็สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนาๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆท่านครับผม วันนี้ ตอนเช้าครับผม เวลาประมาณ8 นาฬิกาครับผม ออกมาตกปลาช่อนหมายคลองน้ำธรรมชาติครับผม สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็จะใช้เป็น รอก ชิมาโนแนซี่เบอร์ 2005 ครับผม คันไดว่าครับผม 9 ฟุต 6 คันตกชายฝั่งครับผม สาย PE2 ครับผม สำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้ผมจะใช้เป็นกระดี่ไก่ชน ลองตกดูก่อนครับผม ตกหน้าดิน เพราะเห็นปลาจิบน้ำอยู่ข้างล่างครับผม เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาติดตามรับชมผลงานครับผม ว่าจะมีแต้มให้ได้รับชมกันหรือเปล่าครับผม ไป มาแลกไว้ก่อนเลยครับผม ดูซิจะมีตัวให้ได้รับชมกันหรือเปล่า ไป ฝั่งข้างหน้าน้ำจะตื้นครับผม เวลาตีเหยื่อข้ามฝั่งไปจะเกาะขยะเกาะเศษ ไม้เศษหญ้าครับผม ทำให้เหยื่อ ไม่ใสครับผม นี่ครับผม ปลาเริ่มจิบ ไล่กัดปลาเล็กครับผม อุ้ย เป็นฝูงปลาเล็กครับผม โอ้โห ปลาใหญ่ไล่ปลาเล็กครับผม โอ้ มาแล้วครับไล่ปลาเล็ก ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาช่อนหรือปลาชะโดครับผม โอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวก่อน ไปไหนแล้ว โอ้ ไปโน่นแล้วครับผม เดี๋ยว ดูครับผมวันนี้จะมี อะไรมาเซอร์ไพรส์หรือเปล่าครับผม อยู่แล้วครับผม มาแล้ว ไล่กัดปลาเล็กอยู่ครับเมื่อกี้นี่ มาแล้วแต้มแรกของเรา โอ้โห เห็นไล่กัดปลาเล็ก เอาจนได้ครับผม แต้มแรกของเราไซส์สวยๆอีกแล้วครับผม ปลาช่อนไซส์สวยๆเลยครับผม อึ๊บ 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 โอ้ ไซส์โลอีกแล้วครับผม ไซส์โลแน่นอนครับผม โอ้แม่เจ้า นี่เลยครับผม ปลาช่อนไซส์สวยๆ เดี๋ยว คลายรอกสักหน่อย โลอัพแน่นอนครับผม ไปครับ เดี๋ยวโดน ไม่ได้เอา gripper มาด้วยครับผม นี่ครับผม ใส่ปลาช่อนไซส์สวยๆ แต้มแรกของเช้านี้ครับผม น่าจะโลอัพแน่นอนครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บปลาไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวยังไงมาชมปลารวมผลงานด้วยกันครับผม ไป สุดยอด ฝากผลงานด้วยนะครับ เชิญครับ